นี่ครับผม ตัวแรกพี่น้อง มาแล้วครับ ตัวแรกของเรา นี่ครับ ไข่พี่น้อง โอ้ ไข่ออกแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ยังอยู่ครับนี่ เห็นบ่ ตัวแรกครับพี่น้อง มาแล้วครับ พาเลาะเบิ่งเรื่อยๆแล้วครับ ยังไม่เดิกมั้งครับ ครับ ตัวแรกครับพี่น้อง มันมานี่ครับผม ไปครับผม ลุ้นมันกันเรื่อยๆครับผม ใส่แต้ม ใส่แต้มแล้วครับ นี่ครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองครับ ไข่เต็มท้องครับ ไฟกระเจาะ เจาะกระไตกันครับ ทางผมกำลังเห็นแมงกอกสองตัวครับ ออกเดิกแน่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ กำลังออกมาจากดินครับ มันออกมาจากขี้ดินนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ครับ ออกมาจากฮูนี่ เห็นบ่ ครับผม ฮูมันเพิ่งขึ้นมาครับ นี่ ไข่เต็มท้องพี่น้อง ตัวที่สามครับพี่น้อง ลุ้นมันนำกันเรื่อยๆครับผม ของแซ่บ โลละแพงนะครับปีนี้ ตัวช่วงนี้ก็โลละ 1,500 แล้วครับ ช่วง 1,500 แล้ว ครับพี่น้อง เห็นบ่ มาหาไฟแล้ว ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวผู้คนชีวิตมาหาไฟครับ หาไฟ หาไฟครับ นี่ครับ บินหาไฟ หาไฟพี่น้อง หาไฟ หาไฟ พี่น้องกำลังเข้าคู กำลังเข้าคูครับ เข้าคูพี่น้อง สองตัวครับ โอ้ ตัวแม่พี่น้อง ไข่เต็มท้องนะครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้พี่น้อง นี่ครับ ตัวนึง นี่ครับ ไต่มา ได้บ่ครับ
ว้าว โอ้ย มันกอกมันก็บ่ออก มันกอกมันบ่ออกเลย มันหลายไปเลย
คนออกบ่ มันจะคนออกมัน กอกบ่ออก ใส่เดิกบ่ ออกเดิก ตัวหนึ่งเนาะ ตัวผู้ครับตัวนี้ ตัวแม่ครับ แต่ว่าไข่ออกแล้ว ท้องยังเหลือ ไข่ออกแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ บ่ไต่เลย นี่ครับ กำลังไต่ กำลังไต่ นี่ครับ ไข่ครับผม ครับ เล่มไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ข้าวมันมัน สิบ่พอได้ขั่วอยู่บ่ครับ เร็ว ได้ไหม 10 โตแล้วบ่ 10 โต โอ้ ไต่ได้เฉย สองคู่ กำลังสิออกอยู่ มันกำลังออก กำลังออกมา ตัวนี้ กำลังมาดู
เดี๋ยว
โอ้โห เอามาดูที่นี่ กำลังออกมา ส่วนมากก็สิเป็นตัวแม่ครับมื้อนี้ มาเบิ่งมื้อนี้เป็นตัวแม่ อันตัวผู้มันสิได้ไวแน่ครับ เพราะว่ามันสิบินมาหาไฟครับพี่น้อง ผู้ก็สิบินมาหาไฟ บินไปหาคู่ก็บินหาตัวแม่ พี่น้อง โอ้ หลายครับพี่น้อง ไฟมาครับ ไฟมันเอาบุญ ครับ ผลงานแมงกอกเฮาเมื่อคืนครับพี่น้อง พอได้ขัวครับ ได้ขัวหนึ่ง คนก็หลายแน่ครับ ฝนก็ริน บัดนี้แมงกอกบ่ค่อยออกครับพี่น้อง อากาศเย็น พอได้ขัวเช้าอยู่ครับ ได้ 20 กว่าตัวครับพี่น้อง ผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ